เห็นไหมคะว่าความปลอดภัยในการทดลองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะอาจทำให้เราเกิดอันตรายจากการทดลองได้ วันนี้เราจึงจะมาเรียนเรื่องความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการเคมีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หนึ่งเรื่องสองหัวข้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมี ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้นะคะ คือฉลากสารเคมี บนฉลากสารเคมีควรจะมีข้อมูลดังต่อไปนี้ หมายเลขหนึ่ง ชื่อผลิตภัณฑ์ หมายเลขสอง รูปสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมี หมายเลขสาม คำเตือนข้อมูลความเป็นอันตรายและข้อควรระวัง และหมายเลขสี่ ข้อมูลของบริษัทผู้ผลิตสารเคมี สัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตราย จะมีสองระบบด้วยกันนะคะ ซึ่งระบบแรกจะเป็นระบบ จี เอช เอส เป็นระบบที่ใช้สากล แสดงสัญลักษณ์ในสี่เหลี่ยมกรอบแดงพื้นขาว ซึ่งระบบนี้นะคะจะมีสัญลักษณ์เก้าหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์แรกนะคะก็คือสารไวไฟ สอง สารออกซิไดซ์ สาม วัตถุระเบิด สี่ อันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ห้า สารกัดกร่อน หก ก๊าซบรรจุภายใต้ความดัน เจ็ด อันตรายต่อสุขภาพ แปด พิษเฉียบพลัน และ เก้า ระวัง ระบบที่สองนะคะ คือระบบ เอ็น เอฟ พี เอ เป็นระบบที่ใช้ในสหรัฐอเมริกา ใช้สีเพื่อแทนความอันตรายในด้านต่างๆ แล้วก็ใช้ตัวเลข ศูนย์ถึงสี่ เพื่อระบุระดับความอันตรายจากน้อยไปมาก ซึ่งระบบนี้นะคะก็จะแตกต่างจากระบบแรกเลย ก็คือระบบนี้จะแบบ มีระบุระดับความอันตรายด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สีแทน อันตรายในด้านต่างๆเนาะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มจากสีแรกกันเลยนะคะ ก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินคือสุขภาพอนามัย เลขศูนย์ไม่มีอันตรายในสภาวะปกติ เลขหนึ่งถ้าได้รับอาจระคายเคืองหรือแผลเล็กน้อย เลขสองถ้าได้รับเป็นช่วงต่อเนื่องอาจทำให้เกิดสภาวะไร้ความสามารถหรือผลกระทบถาวร เลขสามถ้าได้รับในช่วงเวลาสั้นอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรงชั่วคราวหรือถาวรก็ได้นะคะ เลขสี่ถ้าได้รับในช่วงเวลาสั้นมาก อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีแดง สีแดงคือความไวไฟ ศูนย์คือไม่ติดไฟ หนึ่ง ติดไฟเมื่อให้ความร้อนสูงเป็นเวลานาน สอง ติดไฟเมื่อให้ความร้อนปานกลาง สาม สามารถติดไฟได้ในสภาพแวดล้อมทั่วไป และ สี่ สารระเหยอย่างรวดเร็วในความดันและอุณหภูมิปกติ กระจายในอากาศและติดไฟได้ง่าย ส่วนสีเหลืองนะคะคือปฏิกิริยาเคมี ศูนย์คือเสถียร หนึ่ง ไม่เสถียรหากได้รับความร้อนหรือแรงดัน สอง ปฏิกิริยารุนแรงหากได้รับความร้อนหรือแรงดัน มีปฏิกิริยากับน้ำด้วยนะคะ สาม อาจเกิดการระเบิดหากได้รับการจุดชนวนแรงกระแทกหรือความร้อน สี่ วัตถุพร้อมระเบิดในสภาพแวดล้อมปกติ สีสุดท้ายนะคะคือสีขาว สีขาวคือรหัสเฉพาะ เอ แอล เค คืออัลคาไลหรือเบส เอ ซี ไอ ดี คือกรด ซี โอ อาร์ คือกัดกร่อน โอ เอ็กซ์ คือสารออกซิไดซ์ อาร์ เอ ดี คือกัมมันตรังสี ส่วนตัวที่เป็น ดับเบิลยู แล้วก็มีขีดตรงกลางนะคะ ก็คือทำปฏิกิริยากับน้ำ พี โอ ไอ คือมีพิษ เอส เอ คือก๊าซขัดขวางการหายใจนะคะ สัญลักษณ์ดังภาพคือสัญลักษณ์อะไร กอไก่ สารไวไฟ ขอไข่ สารกัดกร่อน คอควาย วัตถุระเบิด และงองู สารออกซิไดซ์เฉลย ตอบ งองู สารออกซิไดซ์ ระบบ เอ็น เอฟ พี เอ ใช้สีแทนความอันตรายกี่สี กอไก่ สองสี ขอไข่ สี่สี คอควาย เจ็ดสี และงองู สามสีเฉลย ตอบ ขอไข่ สี่สี